Taṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya namāmīti lokamūliṃ lohakūṭe patiṭṭhitaṃ pūjitaṃ sabbalokehi kittimantaṃ manoharaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Aṅgavahaye pure ramme kovilālakkhapabbate sahi hemaguhāgabbe dakkhiṇamūlidhātuyo ahaṃ vandāmi sabbadā. Kāyena vācāya cetasā vā vajiraṃ nāma paṭimaṃ iddhipatihāriyakaraṃ buddharūpaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso sadā sotthī bhavantu me.
โย สันนิสินโน วะระโพธิมูเล มารัง สะเสนัง มหันติง วิจโย สัมโพธิมากัจจิง อนันตัญญาโณ โลกุตตโม ตัง ปะนะมามิ พุทธัง สาธุ สาธุ โอกาสะ ภันเต ข้าแต่องค์พระมหาจินนาถเจ้า ในตี้ข้ากาละวันนี้ ก็เป๋นวันดี ทิถีอันวิเศษ เหตุว่าสังขารปี๋เก่าก็ล่วงล้ำก๋ำหนด ป๊นไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วยอดพญาวัน ก็มาจุจอดหลอดเถิง เติงยังเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ตังสองคณะ คณะในตังภายในและภายนอก ภายในหมายมีพระเดชพระคุณ หลวงป้อต้านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี เจ้าอารมาธิปดีวัดพระธาตุเจ้าศรีจอมตอง พร้อมกับโดยผู้ช่วยเจ้าอาวาส อันมีต้านเจ้าคุณพระอมรเวที ต้านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ พร้อมกับโดยผู้ช่วยเจ้าอาวาส ภิกขุสามเณรสาธุเจ้าจุ๊ต๋นจุ๊องค์ หนแห่งห้องภายนอกหมายมีคณะศรัทธา กุรุอุปัฏฐากสันนิบาตต้านเขาจุ๊หนุ่มเฒ่าญิงจาย วันตกวันออกขอบใต้หนเหนือ ก็ได้ปากั๋นสนงคงควายตกแต่งแป๋งพร้อมน้อมนำมายังตุภาบุปผาราชา ดวงดอกข้าวตอกดอกไม้และไฟเตียน เปื้อจักนิมนต์ยังองค์พระมหาจินนาถเจ้า เสด็จสาลาสลงลงหอล้อมวสันนีเตี้ยงแต่ดีหลี ขอพระมหาจินนาถเจ้า จุ่งมีธรรมาเมตตาไหว้นาปฏิกังหา ฮับเอาเปื้อหื้อสมดังกำกำผาถนา แห่งสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายนั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต่ดีหลี ตังโน เกตุปะ บุปผาลายตนัง นิมันตนัง นิพพานะปัจจโย โหตุ โน นิจจัง ตี๋กลองจักเล็งเลย จักเล็งเลย นิด ตี๋เลย
เสด็จออกจากพระวิหาร เข้าสู่หอล้อม ทำให้สาธุชนทุกท่านได้ร่วมสรงน้ำพระธาตุ
แช็กมีบ่ ไฟแช็ก เข้ามาในหอล้อมเลย
สา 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 สา
ไป ไป เอาน้ำดื่มเลย ขวดไหน ขวดใหญ่เลย
วะระโพธิมูเล มารัง สะเสนัง มะหันติง วิชโย สัมโพธิมาคันติง อนันตัญญาโณ โลกุตตโม ตัง ปะนะมามิ พุทธัง สาธุ สาธุ โอกาสะ ภันเต ข้าแด่องค์พระมหาจินธาตุเจ้า ในตี้ข้ากาละวันนี้ ก็เป๋นวันดีทิถีอันวิเศษ เหตุว่าสังขารปี๋เก่าก็ล่วงล้ำกำโลนป๊นไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วยอดพญาวาน ก็มาจุจอดลอดเถิงตังยังเจ้าสมณศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายตังสองคณะคณะใน ตังภายในและภายนอก ภายในหมายมีต้านพระเดชพระคุณหลวงพ่อต้านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี เจ้าอารามธิปติวัดพระธาตุเจ้าศรีจอมตอง พร้อมกับด้วยผู้ช่วยเจ้าอาวาส ภิกขุสามเณรสาธุเจ้าจุต๋นจุองค์ คนแห่งห้องภายนอกหมายมีคณะศรัทธาศิษย์สาวจาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ก็ได้ปากั๋นสนุกคงไฟตกแต่งแป๋งพร้อมน้อมนำมา ยังน้ำสุคันโธทกะ เปื้อจักอาบองค์สละสลงยังองค์พระมหาจินธาตุเจ้า ขอองค์พระมหาจินธาตุเจ้าจุ่งมีธรรมเมตตาหอยนา เอ็นดูกุณาปฏิกาหาฮับเอาเปื้อหื้อสมดังกำกำผาถนา ยิ่งสมณศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย วัดสันนี้เตี้ยงแต๊ดีหลี อิตังโน อัคคีตุปะบุพพาราชาตานัง สุคันโธทกะตานัง อภิจจัง อสาธารณะสัพพะโลกิยาโลกุตตะมัคคะผละนิพพานะปัจจโย ตุโน นิจจัง
พระคุณเจ้าสงฆ์ก่อนเนาะ เดี๋ยวคณะศรัทธาค่อยสงฆ์ พระคุณเจ้าสงฆ์แล้วก็คณะศรัทธา คณะศรัทธาตี้ท่านใดตี้บ่มีน้ำนะครับ ก็มารับน้ำตี้คณะกรรมการฮักษาองค์พระธาตุนี้เด้อ ในหอสงฆ์นะครับ ประวัติศาสตร์พ่อเอาไปเตี้ย ไอ้สัพพะทน ฮะ ไปไว้ไหน อาจจะได้ก๋านพิธี เออ พ่อเอาไปไว้เตี้ย สรงแล้วก็เดินทางไปตางด้านหน้าเด้อ รับน้ำสรงตี้ตางด้านลุ่มนะครับ ซึ่งจะมีก๊อกน้ำตี้คณะกรรมการได้จัดไว้หื้อท่านสรงน้ำแล้วนำขวดตี้ท่านสรงเอาไปรับใส่น้ำตี้น้ำสรงพระธาตุตี้ด้านลุ่มนะครับ ตางด้านเดินหน้าไปจะมีก๊อกน้ำตี้คณะกรรมการได้หื้อคณะศรัทธาได้เอาไปไว้บ้านจองห้องหอ เอาไปไว้ตี้สูงเด้อ เอาไปไว้หิ้งพระ จะไปไว้ตี้ต่ำนะครับ เอาไว้ตี้สูงๆ ครับ ตั้งจิตอธิษฐานไว้ตี้บนหิ้งพระ ขอหื้อบุญบารมีขององค์พระธาตุปกปักรักษาบ้านจองห้องหอของท่านหื้อได้ป๊นจากภัยอันตรายทั้งปวง บ่ว่าจะเป๋นอัคคีภัย โจรภัย มหาภัย คณะศรัทธาตี้บ่ได้เตรียมน้ำมานะครับ มารับน้ำได้เลยนะครับ ครับ มารับน้ำมาได้ครับ ท่านตี้บ่ได้เอาน้ำมา ท่านตี้เอาน้ำส้มป่อยมานะครับ ขอความกรุณาเด้อ บ่ต้องเอาสรง เอามาเปลี่ยนตี้คณะกรรมการได้ ได้สรงพระพุทธรูปพระแก้วพระนิล ซึ่งเฮาจะสรงทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ตี้เฮาได้จัดตั้งไว้ ตี้สัพพะโทนตั้งไว้นะครับ หลังจากตี้เฮาสรงน้ำพระธาตุแล้วนะครับ เฮาก็อาจจะได้สรงน้ำพระแก้วพระนิลแถมนะครับ ซึ่งเป๋นประเพณีของวัดพระธาตุตี้ได้กระทำมาทุกปี๋ สมัยแต่โบราณโบราณนะครับ ดังนั้นเราขอนำเรียนหื้อกับคณะศรัทธาแล้ว เมื่อท่านสรงน้ำแล้ว สรงน้ำพระแก้วพระนิลแถมนะครับ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ
บนมณฑปนะครับ ในวิหารหลวงวัดพระธาตุเจ้าศรีจอมทองนะครับ เมื่อสักครู่